สวัสดีครับ ผมแอนดรูนิตยเมคินนะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ BMW Nithiboon วันนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำรถ BMW X วัน ตัวใหม่เลยนะครับ ซึ่งคันนี้เองเนี่ยจะเป็น X วัน ตัวท็อปเลย เป็นแบบ Plug-in Hybrid นะครับ อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับ จะเห็นว่าไตคู่หน้าเนี่ยเป็นไตคู่หน้าแบบใหม่ ตัวไฟข้างหน้าเนี่ยเป็น L shape แบบคว่ำนะครับผมก็โดยรวมนะครับตัวด้านหน้าเนี่ยก็ดูค่อนข้างดุดันนะครับผม ถ้าเรามาดูด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่าตัวล้อเนี่ยที่ให้มาก็จะเป็นล้อ M Sport แบบใหม่นะครับ ขอบ สิบเก้า มีเซ็นเซอร์ มีกล้องรอบคันนะครับ เราจะเห็นกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นที่จับมือตรงนี้นะครับ ก็จะเรียบไปกับตัวรถเลยนะครับ ไม่ได้ยื่นออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายของคันนี้เองนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวไฟเนี่ยเป็นแบบ L shape แล้วก็จะเป็นมุมแบบ สาม มิตินะครับ ตรงนี้จะคล้ายๆกับซีรีส์เจ็ดเลยนะครับ ลายตรงนี้นะครับผม อ่าโอเค แล้วก็ตัว ตัวด้านหลังเองนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้หมดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่ครับ กดปิด ได้นะครับ ตัวรถเองนะครับเป็น Plug-in Hybrid ตัวนี้เองข้อ จุดเด่นของมันเนี่ยคือว่ามันสามารถวิ่งแบบไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แรงม้าที่ให้เนี่ยรวมแบตเตอรี่อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า ข้างในเองนะครับก็จะเห็นว่าเบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับ สี ตรงนี้ก็สามารถนั่งสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าเองนะครับก็จะได้ลำโพง Harman Kardon นะครับ ตัวพวงมาลัยเองนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่ M Sport ด้วยนะครับ แล้วก็มี Cruise Control ด้วยนะครับผม ส่วนหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอยาวเป็น iOS แปด มีภาษาไทย แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเห็นว่า ตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบใหม่แล้วนะครับ ไม่มีตัวหัวเกียร์แบบเมื่อก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้เองนะครับ เนื่องจากเป็นตัวท็อปก็จะมีซันรูฟอยู่ข้างบน หรือ Panorama Glass Roof อยู่ข้างบนด้วยนะครับ ตัวรถเองก็ ราคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดแปดเก้า ล้านบาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่โชว์รูมนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ เข้ามาดูที่โชว์รูมกันได้เลยครับผม ขอบคุณมากๆครับ